นี้นะคะ เราจะมาสัมภาษณ์หารของบริษัท Synergy Service จำกัดค่ะ คุณจินตนากุลกาญจนาธรค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณจินตนาคะอยากทราบที่มาที่ไปของการก่อตั้งบริษัท Synergy Service จำกัดค่ะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ Synergy Service นะคะ ก็ก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันหก นะคะ โดยการคุยกันรวมตัวกันของคน สี่ คนนะคะ คนหนึ่งก็มี strength ในเรื่องของเอ่อ connection การติดต่อซัพพลายเออร์ต่างๆ อีกคนหนึ่งก็จะเก่งในเรื่องของ engineering เรื่องของ technical อีกคนหนึ่งเขาก็มี strength ในเรื่องของ production เรื่องของการผลิต ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือเจ้าจะเป็นพี่ที่จะดูในเรื่องของการขายแล้วก็การตลาด แล้วก็รวมไปถึงการบริการลูกค้า ซึ่งก็เลยกลายเป็นว่าที่มาของการ Set up Synergy Service ขึ้นในประเทศไทย โดย สาม คนแรกที่พี่กล่าวถึงเนี่ยเขาก็จะมี base อยู่ที่มาเลเซีย ซึ่งจริงๆเราทั้งทั้ง สี่ คนเนี่ยเราทำเกี่ยวกับ Cooling Tower มาเนี่ยก่อนที่จะมาตั้ง Synergy Service เนี่ยมาร่วม สิบ ปีละ ซึ่งในฝั่งนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความรู้ความสามารถในการที่จะเลือกของในการที่จะดีลกับซัพพลายเออร์นะคะ มี connection ต่างๆ ส่วนทางพี่เองเนี่ยพี่ก็มีกลุ่มลูกค้าที่อยู่ในประเทศไทย แล้วก็สามารถที่จะดูในเรื่องของการนำเสนอการขาย ซึ่งตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเราเลยคิดที่จะตั้งบริษัทขึ้นมา โดยเขาเองเนี่ยเขาก็มีบริษัทอยู่ที่มาเลเซีย ส่วนพี่เนี่ยก็คือจะดูแลในส่วนของ Synergy Service ก็คือดูเน้นในเรื่องของการขาย การบริการใน สินค้าที่เป็น Cooling Tower เป็นหลักนะคะ ซึ่งการที่เรามีขาทั้งสี่ขาที่แข็งแรงเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยวันนี้เนี่ยก็เป็นปีที่ สิบห้า ละที่ Synergy Service เนี่ยดำเนินธุรกิจทางด้าน Cooling Tower มา
และอยากทราบมีวัฒนธรรมองค์กรอย่างไรบ้างคะ
ก็จริงๆเราเราทั้งสี่คนอะนะคะ ก็เราเองเราก็จะเป็นคนที่ มุ่งมั่นในการทำงานที่เรียกว่าเอ่ออย่างตรงไปตรงมา แล้วก็นำเสนอสินค้าที่ที่เหมาะสมกับลูกค้า โดยจริงๆแล้วเราก็มองว่าเราจริงๆเมื่อก่อนเราทั้งสี่คนเนี่ยอยู่ในบริษัทที่เป็นบริษัท International Standard ของของทางอเมริกานะคะ โดยหลังจากที่เราคุยกันแล้วเราก็ฟอร์มทีมขึ้นมามา set up เขาเองเขาก็อยู่ในฝั่งของเอ่อผู้ผลิต แล้วก็ทำในเรื่องของ Engineering ส่วนทางพี่เองก็คือดูในเรื่องของงานขายการบริการในฝั่งของประเทศไทย เราเองเราอยากที่จะทำ Product ที่ที่ดี แล้วก็ราคาเหมาะสมกับตลาดนะคะ เพราะว่าเราเองเราเรามองว่าโลกต่อต่อไปคือตั้งแต่ปี สองพันหก เนี่ยเราคิดมองว่าเราอยากจะทำ Product ที่ที่ดี แล้วก็ไม่ไม่ กำหนดราคา จากผู้ผลิตจากอเมริกาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยมีความคิดในลักษณะนั้น ว่าเราจะก่อตั้งขึ้นมาแล้วโดยที่ความคิดของเราเนี่ยตรงกันตรงนี้เนี่ยเราก็เลยคิดว่าบริษัทของเราเนี่ยเราก็จะมุ่งเน้นไปสู่ลูกค้าในกลุ่มที่จะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมต้นน้ำโดยจะเน้นในเรื่องของ performance เป็นหลักแล้วเราเองเราก็จะทำในเรื่องของการนำเสนอสินค้าที่เป็น total solution ให้กับลูกค้า โดยเราก็มองว่าสินค้าหรือวิธีการหรือเทคโนโลยีที่เรานำเสนอเนี่ยจะทำให้ลูกค้าเนี่ย พึงพอใจแล้วก็ตอบสนองในสิ่งที่ลูกค้าต้องการได้อย่างตรงประเด็นโดยที่ราคาเนี่ยก็เป็นราคาที่เหมาะสมนะคะ
วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยค่อนข้างจะแบบ สไตล์อินเตอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆก็คืออย่างที่พี่บอกคือทั้งสามคนที่เป็นผู้ร่วมทุนของของทาง Synergy เนี่ยก็คือจะเป็นคนมาเลซึ่งเราทั้งสี่คนเนี่ยเราทำงานกับบริษัทอินเตอร์มาก่อนนะคะซึ่งสไตล์การทำงานก็จะค่อนข้างเรียกว่าอิสระแล้วก็เรามองที่ผลงานเรื่องของว่า output ในแต่ละคนเป็นหลักซึ่งก็เลยกลายเป็นว่าวัฒนธรรมองค์กรของเราเนี่ยคือเราก็ค่อนข้างที่จะ มีอิสระทางความคิดแล้วก็ยอมรับในความคิดเห็นของแต่ละ partner นะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเรามุ่งเน้นที่จะทำงานให้สำเร็จโดยที่โอเคอาจจะมีผลตอบแทนใน ในเรื่องของเอ่อ กำไรเนี่ยอย่างพอเหมาะแล้วก็ ทำยังไงให้บริษัทโตอย่าง sustainability นะคะ
ในช่วงนี้เนี่ยกำลังมีเปิดรับสมัครพนักงานเข้ามาใหม่ ทางองค์กรเองเนี่ยมองหาคุณสมบัติแบบไหนในผู้สมัครที่จะเข้ามาร่วมในองค์กรค่ะ
ค่ะ ค่ะจริงจริงๆคือพี่อะอย่างที่บอกไปว่าเราเป็นองค์กรที่หรือว่าเราเป็นทีมที่ฟอร์มทีมขึ้นมาแล้วก็มีอิสระทางความคิดสามารถที่จะเสนอความคิดเห็นกันได้แล้วก็มีอิสระในการทำงาน เราผู้เราเป็นผู้บริหารเราทำงานลักษณะนี้เราก็เราก็ทำในลักษณะนี้กับทีมงานเราเหมือนกันคือคนที่จะเข้ามาในทำงานใน Synergy เนี่ยก็เราเองเราบอกเลยว่าเรายอมรับที่จะให้เขาเนี่ยนำเสนอในความคิดของเขาแล้วก็มีอิสระในการทำงานสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องมองว่าการทำงานเนี่ยคือจะอยู่ในภายใต้ที่เป็นคอนเซ็ปต์เดียวกันคือมองถึงสิ่งที่จะนำเสนอกับลูกค้าให้เป็นประโยชน์มากที่สุดแต่โดยสไตล์ในการทำงานเนี่ยเราก็จะค่อนข้างจะ ให้เป็นอิสระกับพนักงานของเรานะคะ
ถ้ามีพนักงานเข้ามาทำงานที่องค์กรเนี่ย พนักงานคนนั้นจะได้รับคุณค่าอะไรกลับไปคะ
มองว่าทุกปัญหาหรือทุกสิ่งที่ที่พนักงานของเราทำเนี่ยคือเราเองเราจะช่วยกันแก้ปัญหาเราจะไม่ได้ทิ้งให้พนักงานเนี่ยทำงานแบบลำพังนะคะแล้วก็ เขาก็จะได้อิสระในเรื่องความคิดในเรื่องของการทำงาน เราจะไม่ได้มีระบบในเรื่องของการตอกบัตร เราจะให้อิสระในการทำงาน เราจะ assign งาน แล้วตัวเขาเองเนี่ยเขาก็สามารถที่จะไป manage งานได้ แล้วก็สามารถที่จะนำเสนอในไอเดียของเขาได้ พอเขามีอิสระทางความคิดเขาเสนอไอเดียเขาได้ แล้วไอเดียนั้นเนี่ยเขาได้เอาไปใช้เนี่ยพี่มั่นใจว่าเขาเองเขาก็จะภูมิใจในตัวเอง แล้วก็ภูมิใจในงานที่เขาทำแล้วก็จะทำให้เขาอะทำงานเหมือนกับไม่ได้ทำงานทำงานเหมือนกับเขาเองเขาสนุกกับมันเป็นแบบเหมือนยังเรียนหนังสืออยู่แบบนี้ค่ะ แล้วจุดหนึ่งที่พี่มามาทำในส่วนของ Job Fair เนี่ยพี่เชื่อว่ากลุ่ม นักเรียนนักศึกษานะคะที่จบในในช่วงช่วงนี้นะคะก็คืออายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยคือพี่มั่นใจในศักยภาพของของนักศึกษารุ่นนี้หรือว่าคนในวัยนี้มากนะคะพี่รู้สึกว่าสัมผัสได้ว่าคนในวัยนี้มันเป็นการเบนระหว่าง พ่อแม่ที่อยู่ใน working hard เขาเห็นพ่อแม่ที่ทำงานหนักแต่เขาเองเนี่ยเขาอยู่ในโลกที่โลกกำลังเปลี่ยนเขาสามารถที่จะเอ่อเรียนรู้อะไรได้ค่อนข้างไว พี่ก็เลยมองว่าพี่สนใจเด็กกลุ่มนี้เป็นพิเศษเลยที่จะให้เข้ามาเติมแล้วก็เข้ามาขับเคลื่อนองค์กรเรา นะคะเพราะว่าเขาเองเนี่ยเขาเขามีทั้งสองมุมแล้วพี่เชื่อว่าอย่าง Cooling Tower เนี่ยอาจจะเป็น Product ที่ดูเป็น Product ที่ไม่ได้มี innovation อะไรก็เหมือนกับที่เขาได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยพ่อแม่ของเขาทำงานหนักยังไงแต่เขามีความคิดที่สามารถที่จะเอา Product พวกนี้มาเอ่อ เรียกว่าไงมาให้สู่ในยุคปัจจุบันยังไงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพี่อยากจะเห็นในมุมตรงนั้นแล้วก็พี่เองพี่ก็เชื่อในศักยภาพของของเอ่อ คนที่อยู่ในวัยนี้มากก็เลยอยากจะชวนน้องๆเข้ามาแล้วก็ เอ่อเข้ามาร่วมกันทำงานแล้วก็มาลองแบบใช้สมองร่วมกันลองมา develop product ลองมา service ในธุรกิจตรงนี้ด้วยกันพี่เชื่อว่าเขาเองเขาจะสนุกกับงานแล้วก็ก็จะได้อะไรหลายๆอย่างกลับไปนะคะ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณจินตนาคุณกาญจนาธรมากนะคะสำหรับบทสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะหวังว่าน้องๆจะเข้ามาสมัครงานกันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ